ดีครับ สินค้าจัดส่งวันนี้นะครับ วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ เป็นอะไหล่ซ่อมจอย Play สี่นะครับ ท่านใดที่ประสบปัญหาจอยเดินเองนะครับ ซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ หายแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวผงคาร์บอนที่อยู่ตัวหลังสีดำกับสีเขียวเนี่ยนะครับ มันสึกนะครับ เราก็ต้องซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ ไม่อย่าอย่าไปเอาพวกสเปรย์ฉีดไล่ฝุ่นไล่อะไรนะครับ ไม่หายครับ เพราะว่ามันสึกมันสึกหรอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันสึกนี่นะครับ มันสึกไปแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่หายครับ ซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนดีกว่าครับ ตอนนี้เรามีสารใส่สารกันสึกให้ด้วยนะครับ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ซื้อไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ กดจุดสามจุดนะครับ มุมบนขวามือหรือดูรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook นะครับ ก็ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ กดแล้วก็อย่าลืมเก็บโค้ดส่งฟรีโค้ดส่วนลดต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดส่วนลดพิเศษนะครับ ขอบพระคุณครับ